กลับมาใน 99 Night Forest วันนี้ผมจะมาลุยอัปเดตใหม่กันนะครับผมกับเพื่อนอีก 2 คนนะ รวมกันก็มี 3 คนนะครับผม มาดูกันว่าอัปเดตนี้จะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมมีเสื้อดีๆมาฝากครับเสื้อผมชาวไทย ใครสนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะอ๋อแล้วก็ผมมากับอาชีพ ranger นะผมมีปืนมาให้ตั้งแต่แรกนะ ถือว่าดีมากเลย แล้วครับผมวันที่2นี้ trader มานะ เอามา กระสอบดีมา แล้วก็อันนี้ด้วย หอกมา โอ้ เจอกล่อง legend เจอกล่อง
พี
legend แล้ว
พีมา
ได้อะไรอะ่ะทำไมมันไม่โหลด อ๋อไว้ฉายใช้หน้า อ๋อโอเค โอเคครับผมเพื่อนผมเนี่ยเจอหูฟังนะผมน่าจะเป็นของใหม่นะ ประเด็นก็คือใส่ได้
ไม่มันไม่ได้เจอครับเอา
เอาครับได้ด้วยเหรอ แล้วครับจากไหนอ่ะ
ครับได้ครับ มันต้องไปแดนหนาวอะ
อ๋อ เดี๋ยวผมลองไปดูไอ้ biome ที่มันอัปเดตมาใหม่นะ
บ้านไหนว่ากล่อง legendary
นี่
อ๋อนี่ไง
biome ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งข้างในก็อ๋อ มันจะมีของ craft ใช่ไหม
หมาป่ามาใหม่
โอ้เหมือนว่าจะมีหีบที่มันมีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะผมเราต้องทุบน้ำแข็งถึงจะเปิดได้นะ
ไม่ได้ล่อ
โอ้ ได้ไอ
มึงมาช่วยกูตีหน่อยดิ
แอ็ก ดีป่ะไอแอ็กอะ
ดีกู
มันอึดเนี่ยมันมาต่อยกูไหม
<laughs> จะต่อยกับหมาป่าแล้วเอาไป เอาได้ปืนไรเฟิลแล้วโคตรดีเลยมา ไม่เจอกล่องแดง
เออมึงกูขอได้ไหมถ้ามึงเปิดเออ
อ่ะ
บอกด้วย
เปิดไปแล้ว โอ้
กูยังไม่ได้เปิดกล่องเลย
ได้ลูกซอง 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 ลูกซอง ลูกซอง
เออมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย
แล้วผมก็ได้เลื่อยมาจากเพื่อนนะครับผมเพื่อนขอให้ช่วย ตัดไม้นะ ผมก็เลยตัดไม้ไปเลยยาวๆนะครับผม5วัน ตอนนี้บ้านของเราเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็ มันน่าจะไม่มีตัวอะไรมาบุกได้แล้วนะ
อู้เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าว
ตอนนี้บ้านของเราเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็ มันน่าจะไม่มีตัวอะไรมาบุกได้แล้วนะก็นั่นนะครับผมอย่างที่เห็นนะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ